รับได้แม้จะมีลูกหนุ่มอเมริกันสามีใหม่แม่แอฟ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ถึงหน้าตาของคุณพ่อชาวอเมริกันของแอฟที่เป็นสามีใหม่ของคุณแม่ สำหรับนางเอกชื่อดังคนนี้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังคงเป็นนางเอกในดวงใจของทุกคนแอฟก็ยังเป็นนางเอกที่วางตัวได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะและทุกครั้งที่แอฟให้สัมภาษณ์ก็ไม่เคยพูดกระทบใครพูดแต่ในส่วนของเธอเองเท่านั้นอีกทั้งแอฟยังเป็นนางเอกที่มีลุคหวานๆเรียบร้อยเรียบร้อยพูดเพราะวางตัวดีมากๆก็ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมแอฟถึงมีแฟนคลับที่รักและก็ชื่นชมเธอมากมายขนาดนี้ ในเรื่องของความรักเราจะเห็นว่ามีแฟนๆก็มักจะออกมาเชียร์ให้แอฟมีความรักครั้งใหม่กันอยู่บ่อยๆถึงตอนนี้จะยังไม่มีแต่แอฟก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่าไม่เคยปิดกั้นในเรื่องความรักเลยแต่เชื่อว่าถ้าหากจะมีใครเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมีเองตอนนี้แอฟก็ได้ทุ่มเททั้งกายและใจให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องปีใหม่และในบทบาทของการเป็นแม่ก็ทำได้ดีมากๆแบบไม่มีข้อบกพร่องเลยแถมน้องปีใหม่ก็ยังเป็นเด็กน่ารักเป็นที่รักของแฟนคลับที่ติดตามกันมาตั้งแต่เด็กๆอีกด้วยค่ะและถ้าหากพูดถึงในเรื่องความสวยของแอฟเราก็จะเห็นว่าแอฟสวยมาตั้งแต่เด็กๆดูเหมือนว่าต้นแบบความสวยของแอฟนั้นก็ไม่ได้มาจากใครก็ได้มาจากคุณแม่เต็มๆนั่นเองค่ะซึ่งคุณแม่ของแอฟมีชื่อว่าคุณแม่วัชสาแอนเดอร์สัน เรามักจะได้เห็นภาพของแอฟร่วมภาพกับสามีใหม่ของคุณแม่อยู่บ่อยๆค่ะเรียกได้ว่าพ่อเลี้ยงชาวอเมริกันของแอฟคนนี้อยู่ในทุกๆเรื่องราวในชีวิตของแอฟเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้น นอกจากแอฟจะมีคุณพ่อแท้ๆที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ยังมีคุณพ่อชาวอเมริกันคนนี้คอยให้กำลังใจและพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแอฟเสมอค่ะเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยจ้า